ตก เอาไปบดแล้วก็มาทำเนี่ยมา อย่างนี้ใช่ไหมคะ
ตรงนี้ก็เผาพวก หินเวลาเราไปเล่นน้ำตกจะหิน
อ่า
สีแดงๆ
อ่า
ที่
อืม
เด็กๆชอบเอามาเขียนตรงสือเล่น
อืม
เอามาบดให้ละเอียดผสมน้ำ
โอ้
อื
มันจะอุดมด้วย
ม
อืม
แร่เหล็ก
โอ
อ๋อ้
แค่ 80 บาทเอง
แปดสิบก้อน
อืมราคาถูกแล้วเนี่ย โอ้ไม่แพงฮะ
ซื้อที่นี่ก็ในราคาส่งครับ
65 บาทตรงนี้ แม่น่าสนใจนะครับเราไปดูวิธีการทำด้านหลังกันดีกว่านะครับว่าขบวนการเขาทำยังไงกันบ้างนะครับ
หล่อ หล่อ แต่ก็ยังเอามาแต่งงานนะครับแล้วก็งานมือ ล้วนๆเลยแล้วแต่ลูกค้าเขาก็จะทำย่อยสลายอยู่
มาเจอเจ้าลูกนี่ครับน่าสนใจมากเลยอ่ะ
มันเป็นตัวซับ
ครับ
ปลูกพืช
อ่า
ไม่ต้องรดน้ำต้นไม้1 สัปดาห์
โอ้โอ้สุดยอด
วิจัยเก็บข้อมูล
ไอเดียดีอ่ะ
มันมีหลายทรงอยู่ครับ มีทั้งทรงสามเหลี่ยมทรงกระบอกทรงกลม
มันสามารถซับน้ำไว้
อืม พอต้นไม้
แต่มันจะเป็นภูเขา
มันโตขึ้นมันก็แตกออกไปก็กลายเป็นดินไปใช่ไหม
เขาอาจจะไม่ได้ใส่ไว้ข้างในเลยก็ได้แต่ว่าเขาใส่ไว้รอบๆก็ได้มันจะดูดน้ำจากตรงนี้มันก็จะได้หลายหลาย
อย่างฝนตกมาปุ๊บใช่ไหมครับตอนนี้มันก็จะซับน้ำฝนเราไม่ต้องมารดน้ำแบบให้เสียน้ำเยอะๆ
อ๋อ อืม
ก้อนกระจิตหนึ่ง
อืม
ผมจะไปวิจัยร่วมกับมหาลัยพอเราวิจัยสำเร็จเขาก็ป้อนงานให้
อืม อ๋อ
โครงการก็คือให้ชาวบ้าน
อืม